ไม่โฟกัสวิว แซมยุรนันท์ลงภาพบ้านริมแม่น้ำแควช็อตนี้แซวกันสนั่นไอจีเลย แซมยุรนันท์ลงภาพบ้านพักตากอากาศริมแม่น้ำแควแต่แฟนๆทำไมไม่โฟกัสบรรยากาศเลยแซวกันสนั่นไอจี พระเอกสุดหล่อความหล่อเป็นอมตะสุดๆยกให้คนนี้เบอร์หนึ่งของวงการแซมยุรนันท์ภมมนตรีที่ปัจจุบันอายุเลข6ต้นๆลูกๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วแต่ความแป๊ะความดูดีไม่มีตกเลยจริงๆแถมด้านความรักกับภรรยามุกมาริสายังหวานชื่นสุดๆเหมือนเพิ่งจีบกันใหม่ๆเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้หากใครติดตามอินสตาแกรมของแซมยุรนันท์จะเห็นภาพของบ้านพักตากอากาศริมแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีที่เจ้าตัวอัปเดตให้ได้เห็นเรื่อยๆพร้อมกับบอกว่าซื้อที่ดินไว้นานแล้วและบ้านหลังนี้ลูกสาวเป็นคนพัฒนาที่ดินและออกแบบตกแต่งทั้งหมดกระทั่งล่าสุดบ้านพักสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วมีสระว่ายน้ำอยู่ติดริมแม่น้ำเรียกว่าบรรยากาศดีสุดๆเหมือนอยู่โรงแรมระดับ5ดาวจริงๆกับภาพล่าสุดแซมยุรนันท์ได้นอนแช่น้ำในสท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์เรียกว่าวิวหลักร้อยล้านเลยทีเดียว แต่ช็อตนี้ของแซมยุรนันท์แฟนๆไม่ได้โฟกัสบรรยากาศเลยด้วยภาพที่เจ้าตัวนอนแช่ในสระอวดหุ่นแป๊ะ fit and firm แห่แซวกันสนั่นไอจีไปเลยอาทิพ่อแอบเซ็กซี่ได้เห็นกล้ามอกแวบๆหนูซูมมมมมเหมือนพี่แซมไม่ใส่กางเกงเลยนะครับผมซูมซูมเป็นต้น เรียกว่าแต่ละคอมเมนต์ฮาจริงๆและพี่แซมก็เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์แบบฮาๆเช่นกัน